โอเค Resident Evil สี่ Remake Chapter ที่ เอ่อ เท่าไหร่วะ สิบสี่ ใช่ปะเออ โอเค Chapter สิบสี่ แล้วเว้ย เกือบลืมเลยกู โอเค มา ลุยกันเลยลุยกันต่อ
いけるか？
もちろん。
แน่นอนอยู่แล้ว
頼んだぞ。
โอเค รอให้อัญชลีเปิดประตู น้องอัญชลี โอเค
鍵開けなら任せて。
จ้าจ้าจ้าโอเค ของ มีของมาใหม่ ดูก่อนก็ได้นะ แต่กูไม่ดูไง ใครก็จะดู โอเค ตรงนี้หนึ่งเหรียญ เหรียญที่สองข้างบน ไม่โดนนะ โอเค
やるじゃん。
<coughs> ยิงได้สวย ไรเฟิลนะ โอ้ยจะอุ๊ยมือสั่น โอ้โห มือสั่น อืม เตะแม่งเลย
おっと、
โอ้โห กูไม่ได้มองกระสุนด้วย
足が滑った。
อืม เตะ
下がれ。
わかった、離れてる。
อืม เตะอีกรอบนึง
よし。
เอางอกอีก อืม ใครให้งอก อืม งอกไปได้ เขาไม่ให้งอกเว้ย
レオン無事？
余裕さ。
สบายสบาย นี่กูจำได้ว่ามันมีอีกตัวนึงนี่ อ่า นั่นไง กูเจอแล้ว ยิงหัว งอกอีกแล้ว โอเค แม็กนัมเอ๊ะ จบแล้วไหมล่ะ เหรียญที่สาม ตรงนี้ โอ้ ไม่โดน อ่ะฮะ อ่ะ อ่ะ ใจเย็น โอเค โอเค ตรงนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
行こう。
いいよ、気をつけて。
เวทหัวไปหนึ่ง ที่ข้ามฮะ อืม ลูกสองก่อนเลย
離れてろ。
わかった、離れてる。
โอเค งอกสอง จัดไป
触れてやるよ。
ชอบงอกสองกันนักใช่ไหมกูจัดให้
アシュリー。
เออ อัชลีน้องอัญชลี เอาเชี่ย ขาดหรือเปล่า ข้างล่างเหรอ ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ อู้แต่ตรงนู้นกูลืมว่ะ ลืมเก็บเลยอ่ะ เออเดี๋ยวค่อย นั่นอีกรอบหนึ่งเรากลับมาได้อยู่แล้ว อาร์ พี จี พร้อม ไม่มานะ ไม่มาไม่มาไม่มา เสียบ โอเค ตายยังครับชิวเฉียด นี่ตรงนี้ก็ อาร์ พี จี แป๊บนึงแล้วก็โป้ง ตายซะ ไอ้เหี้ยสตาร์เบอร์ โห กูก็ยิงไปรัวเอาดิ เป็นลูกซองที่ไว้ชนะ มากกว่าไว้ยิง พวกปืนแรงๆเลย ตายดิ ตายกูดิ เออ ตายกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว อาจจะปื้อ โอเค
ひどい匂いだが。
กลิ่นสุดยอดมากเลยนะ อืม
平気か？
เห็นไหม
なんとか。昔の私なら泣いてた。
โอเค
怪我は？
大丈夫、ありがとう。
มิงรีบหน่อย โอเค
やった。
ここで待て。
待ってて。
แล้วก็มาตรงนี้ มาให้โผล่มายิงแม่ง
どうなってる？
หมายความว่าไงเนี่ย ง่อยแดก ไอ้ซะ
まったく、なんてやつだ。近くにいろ。
มาเร็วโอเค
レオン、怪我はない。
大丈夫だ。
ไม่เป็นไร
アシュリー、
โอเค
タイミングを合わせろ。
นี่ทามมิ่งเป๊ะ
わかった。オーケー。
องศาพอดีเป๊ะด้วย
操作を頼む。
ซอโซทานม
任せて、こういうの得意なの。
มีหนูเปล่าวะ อ่า นั่นไงหนู
アシュリー。
オーケー。
ไอ้เหี้ยกูไปกด control เล่น ไอ้สัตว์เอ้ย หนึ่งแล้วนะ หนู เฮ้ย เราสามารถได้มุมมองยิงแล้วว่ะ โอเค เช็คหนูก่อน หนูจ๋า อยู่ไหนจ๊ะ น้องจี๊ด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 หน่อย ว้าว มีสักตัวแล้วนะแถวๆเนี้ย โอ้ค้างคาว ไหนวะเนี่ย อ่า จี๊ดจี๊ด โอเค โอ้กูมองแทบอะไรไม่เห็นเลย หนูตัวเดียว มองอะไรไม่ไล่ ได้ยินเสียงหนู จี๊ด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  ไหนวะ หรืออยู่อีกฝั่ง โอ้ย อยากหาหนูให้เจอ หนูตัวอยู่ไหนวะ มีแต่แมงสาบ นู่นนี่นั่น อะไรไม่รู้ โอเค เปิดสวิตช์ก่อน โอเค หัว ตาย ไม่ต้อง อุ๊ย ไม่ต้อง เฮ้ย ถ้ากูลองเอาทำแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น อ้าวเหี้ย โอเค เรียบร้อย <laughs> แค่หนูตัวเดียวกูต้องทำขนาดนี้ ไอ้เหี้ยนี่ก็ตื่นนะ อืมโถ่เอ้ย โอเค ขาขาด ขาขาดไปดิ เล่นไม่ได้เนี่ย ขาขาดเนี่ย จะเล่นมุกอะไรดี <laughs> ลูกซองเบอร์สอง กูลืม
助かった。
どういたしまして。
เพราะเราจะเอาสมบัติด้วยไม่ใช่อะไร อู้ แล้วก็ นี้ปะ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเปิดประตูดิ
キリがない。
ยิงรัวๆกูยิงรัวๆกูยิงรัวๆมาดิครับ
依頼はうまくいったみてえだな。
มีอะไรปะขาดอะไรปะ
さすがだ。
เอามาเร็ว
ナイスキャッチ。
ไนส์เกจิ อาร์ พี จี พร้อม สคริปต์เลย แล้วก็ สคริปต์ โอ้ยอยากจะดัดล้านเตะ หนึ่ง สอง สาม อืมไม่ต้อง เสียวโดนหัวว่ะ อ๋อกดปิดกดปิดกดปิดกด อืมตายซะ ลองไอ้ตรงมือเปล่าด้วย เตะแม่งเลยรวบสองนี่ รีโหลดซะรีโหลดแบบเท่ๆ แฮร์รี่เตะ ยิง แฮร์รี่ได้อยู่
キリがない。
เตะ ตายกูไหม
オッケー。
โอเค
ねえ見てた？すごかったでしょ私。
そんな特技があるとは
อืม ตรงนี้
ね。
โอเคเปิดประตูที่เอ้ยเราก็จะไปฆ่าบอสต่อได้กันแล้วกูก็ลืมเก็บสมบัติตรงนั้นอีก กูลืมได้อย่างไร มันจะอยู่ตรง ตรงไหนวะ บนหัวกู ไหนวะ บอกว่าตรงนี้ ก็บอกว่าอยู่ตรงเนี้ย ขนาดว่ากูยังไม่เห็นเลย เอ๊ะกวงติง กวงติงกูป่ะเนี่ย ประตู ทีนี้ก็กลับไป
依頼を片付けてくれたのか。
เอ๊ะ กวนตีนกูป่ะเนี่ย
隠れてろ。
オッケー。
โอเค <sighs> เรามาเจอบอสส้นตีนนี่จนได้นะ มันดักรอกูอยู่เนี่ย
見つけたぞ。
มีสเกตโซ ไอซา ลีออนกูเป็นไรเนี่ย เปิดประตู แล้วก็มาเลย
依頼はうまくいったみてえだな。さすがだ。
ตรงนี้มันตรงไหนอะ ยังไม่ได้ยินเสียงเอียดเอียดเอียดเลย อ๋อนั่นไง ว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้ยินเลยวะ
すごい。
เออ ซื้อโกย ซื้อย่อยโซ เออประตู หนึ่งสองสาม reload <laughs> reload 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 หมดแล้ว โอเค ปึ๊บ เข้าให้
ねえ、思ったんだけど、私たちって
เอาใจใจใจ
結構いいコンビじゃない？
かもな。
そうだ、私もエージェントを目指そうかな。どう思う？合衆国を守る最強のコンビよ。
なるほど。だがその前に生きてここを出ないとな。
もうノリ悪い。
ไปกันเลย กระโดดปึ๊บ เปิดประตู ทีนี้เราก็จะไปเอาสมบัติก่อน มันอยู่ตรงนี้ หยิบมา สู้ยังไงดีนะ กับเคาน์เซอร์เนี่ย
サドラ、ふざけやがって。
อักมาย้ำกูจะได้ อ่ายืนขึ้นเสียบแม่งเลยนี่ แล้วก็ อาร์ พี จี พร้อมดุย โป่ง เฮ้ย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 มีตัวหลุดว่ะ อะไร เตะแม่งเลยนี่
邪魔だよ。
วางทางเว้ย อืม เดี๋ยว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 ขอลองฟังเคาน์เซอร์หน่อย
よくたどり着いたな、ルーキー。この先に戦場を用意してある。俺とお前の。数百年、多くの血を吸ってきた場所だ。にねんまえの決着をつけるにはうってつけだろう。
ต้องเอาแมกนัมที่มันแรงๆใช่ปะแต่มันจะยิงช้าดิ
依頼はうまくいったみてえだな。さすがだ。
แต่ก็ลองเอาแมกนัมนี้มาใช้ดู แทบจะไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเนี่ยอ่ะก็ถือว่าเอามาใช้แทนละกัน ปืนกลมือ เอาละ
待ちわびていたぞ、ルーキー。はあ、あの娘を助けに行くのか。お前らしい。なんとも甘っちょろい判断だ。生きてここを通れるとでも考えていたか。思った通り、浅はかなやつだ。お前には誰も救えん。誰一人な。
黙れクラウザー。あんな奴らと組んだところで何も変えられない。目的は何だ。政府への復讐か。そんなこと誰も望んでない。
復讐？俺がこんなことをしている理由が復讐のためだと。
違うとでも言うのか。
俺はあの密林で天の啓示を得た。この世界で何よりも重要なものは純粋で圧倒的な力だとな。教団はそれを与えてくれる。
昔から嫌なやつだったが、少なくとも以前のあんたは誇りを持ち合わせてた。今じゃこのざまか。
思い出話はここまでだ。始めよう、最後の教練だ。
โอเค ให้มันยิงก่อน
走れる気。
<coughs> สวนกลับ
やるしかないのか。
อืม หน้าแหกไปดิ ยิงยิงยิงโนสนโนแค่ยิงเดียว
何をためらう。遠慮は無用だ。
แฮร์รี่ ยิงอย่างเดียวเออ
せいぜい急ぐことだ。小娘を救いたければな。
โอเค หมุน โอ้ยหมุนนานจังวะ อาจี
ジャングルを思い出せ。生と死は紙一重だ。
โอเคหัน
直感を信じろ。
เบี่ยงหันเมาส์ตรงนี้
あんたの口癖だった。
ไม่ต้องไม่ต้อง ยังจะมีก๊อกสองอีกนะมึง
お前の墓場はここだ。
ให้มันนั่นไป ไม่ทันอยู่แล้ว โอเค พัง
俺の専門は野襲とゲリラ戦だ。忘れたか。
ตรงนี้ โอเค
思い出したよ。
よし、狩りの時間だ。
ทำยิงมาโอเค แล้วก็
仕留め損ねたか。運に助けられたな。
โอเคเบี่ยงซ้ายไว้ อาร์ พี จี
そうよく生き延びてきたものだ。
นั่นแหละ เอาแบบนั้นไป
悪い手本を見習わなかったおかげだ。
แล้วมีเลเซอร์อยู่ระวังด้วย
ここまでは合格だ。衣装を受け取れ。
โอเค มาครับ
覚悟しろ、ルーキー。
โอเคให้มันยิงก่อน อันแหละ
本当にやるのか。
โอเคหลบทัน
後悔するぞ。
俺とお前。
โอ้ โอเค
もう手を引け、クラウザー。
言ったはずだぞ。何度も何度もな。
ไกลล่างละตอนนี้
そんな覚悟では欲しいものは手に入れられん。俺とお前の覚悟の違いを分からせてやろう、ルーキー。
โอเค
さあ終わらせようか、この恐
ทีเนี้ยตรงนี้แหละ โอเค ลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload ก่อน
これが聖体の力だ。
地に落ちたな、クラウザー。
โอ้โคตรมืดเลย เฮ้ย แฮร์รี่ โอเค
その腕が真の力。俺なら返品するね。
เดี๋ยวนะ โอเคตรงนี้ กดโดดให้ทัน กดหลบให้ทัน หลบ โอเค
しても無駄だ。
มาครับ
せいぜいもがいて楽しませてくれ。
กลัวแม่งเล่นจับเนี่ยแหละ สู้ยากตรงนี้แหละ
くそ。
まだ逃がしはせん。さあ最後のレッスンを始めるとしよう。
いや、今度はあんたが教わる番だ。
おお、大した自信だ。かかってこい、ルーキー。
นี่ใช้ เอ พี จี นะ
準備はいいか、ルーキー。
แฮร์รี่ เตะ
ああ。
やれ。一思いにな。それでいい。
เสียสละเว้ย อ่ะ ที่เงียบใช่ไหมก็ดูเรื่องไป
いい顔になったな、レオン。
อืม
やりきるさ、少佐。何があっても。
何やんても。โอเค ไอโอเค ตัด chapter ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค。